ข้าวโป่งบ้านเฮาครับ โอ้ น่ารับประทานมาก แต่ก่อนนี่ว่ามัน ไปเบิ่งหนัง เบิ่งหมอลำนี่ข้าวโป่งกับขั่วในอีขาม ย่างเป๊ะเลย ชุดละ20 บาท ใหม่มากๆ ตอนนี้ลูกค้ากำลังลังเลตัดสินใจว่าจะซื้ออยู่ครับ ถ้าชมแล้วก็น่าทาน ต้องเป๊ะเลย ต้องเป๊ะเลย ครับ ถุงหนึ่งมี ถุงละ 2 ชิ้น ถุงละ20ก็เท่ากับแผ่นละ10 บาท
ตอนนี้ไปย่างกินเอง
ฝีมือมากฝีมือ
เก็บแบบ
ต้องเป๊ะมากๆ
ครับพี่
ตอนนี้ลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วครับผม
มัดหนึ่งอ่ะ อยากได้ที่เขาปิ้งใหม่ๆ